พลอยจะมาแนะนำชุดโต๊ะอาหารหินอ่อน พร้อมเก้าอี้ 6 ที่นั่งมาในรุ่น Gotwin โดยหน้าโต๊ะจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร80 เซน ความลึก 100 เซน และความสูงของโต๊ะ 75 เซน หน้าโต๊ะจะเป็น top หินอ่อนสังเคราะห์เคลือบด้วยเรซิน ทนร้อนทนน้ำได้ดี แถมมีความหนาของโต๊ะที่รองรับน้ำหนักได้เยอะ พร้อมกับหน้าโต๊ะตกแต่งให้มีความประกายวิบวับ แล้วตรงกลางของโต๊ะก็จะใส่ลวดลายของลายหินอ่อนไปด้วย พร้อมตกแต่ง detail ด้วยลายหินอ่อนรอบขอบโต๊ะ ที่เพิ่มความ modern สไตล์ luxu ให้กับรุ่นนี้ ส่วนฐานของโต๊ะจะเป็นไม้แท้ หุ้มด้วยเบาะหนังไหม ที่รับดีไซน์เข้ากับโต๊ะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน ส่วนเก้าอี้จะมาทั้งหมด 6 ที่นั่ง หน้ากว้างอยู่ที่ 44 เซน ความลึกอยู่ที่ 49 เซน และความสูงของโต๊ะจนถึงขอบข้างบนอยู่ที่ 103 เซน โดยเก้าอี้จะเป็นขาไม้ยางพาราอย่างดี เบาะฟองน้ำหุ้มด้วยหนังไหม ตกแต่งดีไซน์ด้วยสีดำ พร้อมขอบทอง เป็นเซ็ตที่ขายดีที่สุดของทางร้าน ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง 20,900 บาทเท่านั้น หากลูกค้าซื้อใน TikTok ไลฟ์สดจะมีส่วนลดเพิ่มอีก 1,400 บาท หากใครสนใจมาดูสินค้าที่หน้าร้าน หน้าร้านของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ถนนสาธุประดิษฐ์แถวพระราม 3 กรุงเทพมหานคร หรือลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาหาแอดมินก่อนได้เลย ทางร้านจัดส่งฟรี พร้อมติดตั้งให้ด้วย ทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้าน ส่วนต่างจังหวัดจะมีบริการจัดส่ง ซึ่งแต่ละจังหวัดค่าจัดส่งจะไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินก่อนได้นะคะ